เดี๋ยวขอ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 อนุญาตแป๊บนึง ถอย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 ได้หนึ่งเมตร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
ถอย
มันจะขาดต่อ โอเค วันนี้รถเดี๋ยวมันจะไม่ได้ภาพ
นครสวรรค์ ขอเชิญเลยนะครับ อ่าดีเจของเพลงครับตอนนี้อาบน้ำข้างหน้า
นครสวรรค์ก็ขอเชิญเลยนะครับ อ่าดีเจขอเพลงครับตอนนี้อาบน้ำข้างหน้า
เดี๋ยวให้เขาเปลี่ยนห้องน้ำ อ่าแล้วเขาไม่ลงเมื่อไหร่อ่ะเขาไม่ลงเมื่อไหร่
เดี๋ยวว่าทั้งหมดแล้วก็ลงเลย แล้วก็หมดแล้ว
แบบเล่นของกลางนะลูก โมงแล้ว เนี่ย
แหม มันจะต้องงานเดี๋ยวก็ไปก็ได้เดี๋ยว เอาอะไรก็ได้หนูว่าเออ
เอามายัง
เดี๋ยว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 
น้ำใส่น้ำใส่เข้าเข้าสีเหลืองเลยมั้ยเนี่ย เพราะเดี๋ยวจะขึ้นตรงนี้ฮะเดี๋ยวออก
เข้าห้องน้ำอาบน้ำ
ของท่านเจ้าภาพ ซึ่งได้มาร่วมในงานบุญบวชนาคในครั้งนี้ คุณปู่คุณย่า อีกทั้งบรรดาท่านที่เคารพ และแขกผู้ที่มีเกียรติที่เคารพทั้งหลาย มีความพร้อมแล้ว เราจะได้เริ่มเข้าสู่พิธีการการทำขวัญนาคเย็นขนาดไหน เลี้ยงลูกไม่ว่าหญิงหรือชาย เลี้ยงโดยไม่ได้หวังสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่จะได้ตอบแทนจากลูก หวังสิ่งเดียว ถ้าลูกของพ่อถ้าลูกของแม่เกิดมาเป็นผู้ชาย พ่อและแม่ก็เฝ้าประคบประหงมเลี้ยงดูตั้งใจว่า เมื่ออายุลูกชายครบยี่สิบปีบริบูรณ์ แม้นว่าพ่อกับแม่จะยากดีมีจนพระ หวังว่าจะได้เป็นญาติกับพระศาสนา หวังว่าจะได้เกาะชายผ้าเหลืองพระลูกชายไปสวรรค์ เพราะว่าตามโบราณหรือตามพระบาลีท่านได้กล่าวเอาไว้ว่าแม่ ถึงคราวจะตายวายชีวา หมายได้ลูก ปิดตา ตอนสิ้นใจพ่อนาคพนมมือ สิบนิ้วพนมหัตคอนมัสการ ขอพระองค์ผู้ทรงฌานให้มี ชัย โลกขอ ไหว้ พระพุทธศกสมัยได้โปรดตรัสอสง ไขย โปรดผู้เฒ่า ผู้เราเสถียร ข้าพเจ้าจะขอ คำขวัญ ให้แนบเนียน อย่าได้ผิดเพี้ยน ที่ได้เรียน มา เปรมปราโมทนะ โม สรณะจำนงแห่งพระบรมกษัตริย์ขัตติยวงศ์เรืองเดชอยู่ในช่องกามานสวรรค์การเมเทพยเจ้า พงคิริสิขรตเตเทพยเจ้า อันอยู่ในหัวมหลนมสิงหรเขตอยู่คนเขาจันตลิเทพยเจ้า เทพยเจ้า อันอยู่ในวิมานมา รัตนมนเทียนที่เปเทพยเจ้า อันอยู่ในเกาะเกียนน้อยและใหญ่ รัตเทเทพยเจ้า เอานาหะเนเทพยเจ้า อาศัยอยู่ ในหมู่ไม้ พุ่มพึกษาตนเคหะวัตถุหิเขตเต เทพยเจ้า อาจายันตุเท วานทางขอเชิญ เทพยเจ้า จงมาสโมสรประชุมชลทลานวิสะเมเทพยเจ้า อันโย ในลุ่มน้ำและบนบกยากขะขันขาบพันนาคานทั้งยากสาและคนทันนาคราชอันเป็นยาไอที่ทันตาสันติ องค์พลือสีทุกแห่งคนซึ่งศักดิ์สิทธิ์ฤทธิ์ที่ล้นเด่นเด่นตาข้าขอเชิญองค์เทเวศสิ้นเขตทั่วทุกจักรวาลจงมาสโมสร ประสานในการบัดนี้ ดูวายแด่ท้าวไทยเทวา ทุกสถานเจ้าที่แห่งนี้เรา ข้าพเจ้า ขอเชิญลงมา หน้าบาย สี ทั้งพี่ปู่ย่า ตายายไหว้ชีวี อีกทั้งพี่เรือนพี่เจ้า จงเข้า มา จงมารู้มาเห็นเป็นพยานในงานด้วยจงมาช่วยปกปักและรักษา วันพรุ่งนี้พอนาคนั้น จะบรรพชา ขอเชิญท่านลงมารู้เห็นเป็น พยาน ท่านเตรียมไว้ ทั้งผ้าไตรสังฆาติบริขารขอเชิญคณะดนตรีบรรเลงเพลงสาธุการ สี สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุท ธัสสะ เคแปลสิ้นสุดลง ก็ถึงบทเคารพคุณเรียกว่าบทนะโมแปด ปัตตัมมังโพนา ติ